بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليماً كثيراً قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلوم فدارين آمين قال العلامة المجدد عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى إن الترفة هو อัลินิริมาสูฟีนอิมิดุญยาวาลัซาทิฮาเราจะสังเกตเห็นว่าความทุกข์ความวิตกกังวลความเศร้าโศกเสียใจของคนเราเนะี่ยส่วนใหญ่ก็ยึดติดอยู่กับเรื่องที่ทางโลกเราไม่ได้ไม่ได้โทรศัพท์เราไม่ได้เงินเราไม่ได้เกียรติเราไม่ได้กิน ึ่งอยู่กับสิ่งนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะกินการที่เราจะใช้เนี่ยที่เราเรียนกันมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นข้อห้ามแต่ประการใด <c oughs> แต่สิ่งที่เป็นข้อห้ามก็คือสิ่งที่ท่านเชคบุรุษรมานัสตาที่ได้กล่าวไว้ในวันนี้ว่าอินนัตตารฟะแท้เจียงความหรูหรามีความเยอะความโออาที่มันเยอะจนเกินไปหวัวลินกีมาซูฟีนามิด,ดุนยาวลาซาที่หาคือการ จมปลักอยู่กับความสุขในดุนยาและความเพลิดเพลินความอร่ออร่อยในโลกดุนยานี้สุขอยู่กับการกินสุขอยู่การเกียรติการมีเกียรติสุขกับการที่เรามีเสื้อผ้าใหม่ๆซึ่งมัเป็นความสุขที่มันเป็นเป็นสิ่งที่มันฉาบอยู่ในในชีวิตของเราเน่ยมันไม่ใช่เป็นของแท้ วอลินคีบ้าบอะไรฮะและการที่ยึดติดอยู่กับมันทาไม่ได้แล้วเราจะจะ,จะ,จะเศร้าโศกเสยียใจที่เราไปไปเห็นคนไปซื้อโทรศัพท์ไปต่อแถวกันยาวเลยก็คิด,ดว,ว่าความสุขอยู่กับสิ่งนี้ยึดอยู่กับมันที่ทำไมโทรศัพท์ที่ใช้มันต้องต้องเป็นไอโฟนนะทำธรรมดาไม่ได้เลยแพงกว่าปกติไอโฟนแพงกว่าปกติซึ่งมันเป็นคําตอบที่เรานะจะต้องตอบว่าทำไมจะต้องเป็นไอโฟนที่มันแพงกว่ามันถ้ามันติดกับรูร้าเนี่ย ประเด็นว่า,ารูรามันจะเข้ามาในประเด็นนี้ซึ่งเราต้องระวังแต่ในประเด็นเนี่ยเอามาใช้งานเพราะมันมีออปชันมันมีการใช้งานที่ดีกว่าอันนี้ก็คนละเรื่องแต่ถ้าหาว่าประเด็นเข้ามาในเรื่องความสวยงามเนี่ยอันนี้เราต้องระวังเพราะความสวยงามเนี่ยมันจะทม่ให้ใจเรานั้นเคลิบเคลิ้มอยู่กับมันมันทําให้เราเนี่ยเริ่มที่จะจางในเรื่องของลอสุบฮานอุวาต่าละซึ่งเดี๋ยวมุสลิฟเนี่ยเขาจะอธิบายให้เราฟัง วัฒนาวุกุและการที่เราจุกจิกฟีมาอากคีย์เาว่ามาชาริบหาในการกินในการดื่มว่ามารอกิเบหาและในเรื่องของพาหานะมันเป็นวิถีชีวิตของเราเนี่ยที่จุกจิกอย่างนั้นจะต้องกินจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้มันเยอะเกินไปจุกจิกเกินไปนั่นคือคําว่าตอรฟอัตตอรฟะความรู้รา ความ,มฟุ่มเฟือยเนี่ยซึ่งมันอยู่กับเรื่องนวิถีชีวิตที่ของคนเราที่มันเป็นอยู่และมันเป็นต้นตอสําคัญที่ทําให้เรานั้นเกิดความทุกข์เป็นต้นตอสําคัญที่ทําให้เรานั้นนั้นลุ่มหลงอยู่กับมันใจไม่มีความสงบใจไม่มีสมาธิจะละหมาดแทนที่เรานั้นจะต้องโฟกัสมุ่งกับอัศมีพระนิวาแตนะละเราก็จะเราก็จะเอาเวลามาจดจอ่อมาโฟกัสอยู่กับเรื่องนี้เรื่องของลุญญาเนี่ย นั้นวัตวนาวูโูฟีมาอากิเลฮาวามาชาริบาความรูหราส่วนหนึ่งนั่นก็คือการจุกจิกจู้จี้ในเรื่องกินในเรื่องดื่มพิธีพิธานมากจนเกินไปแต่มันไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้พิธีไมอ่อะไรเลยไม่ใช่พอประมาณว่ามารอ้อคิบิฮาแล้วก็พานะเป็นรถ จุกจิกเกินไปในการเลือกซื้อแต่ละอย่างมันจะเอาให้มันมากจนเกินไปขึ้นไหมว่าอิสรฟูซาลิกาความฟุ่มเฟยในเรื่องดังกล่าวยูฮาดิโซฟินอินซานโคลุกอนคาบีซามันทําให้เกิดนิสัยอันน่าเกลียดนั้นในในตัวมนุษย์มันทําให้เกิดเกิดนิสัย ที่ไม่ดีงามที่น่ารังเกียจถ้าหาว่าชีวิตเรายึดเกี่ยวความฟุม่มเฟือยความหรูหราความโอ้อาในดุนยานี้สิ่งนี้มันจะทําให้คนๆน,นั้นน,นมีนิสัยที่น่ารังเกียจนิสัยน่ารังเกียจนั้นเป็นแบบไหนอันเนี้ยยำนายำนาโอหูมินซุราจิลกยลิยัดเลออัมริลละซึ่งมันจะมาปิดกั้นมายับยั้ง การที่เราจะรีบรุดสู่การน,น้อมปฏิบัติตามคําสั่งของเราสุบัาินุวาต่าละท่านวิสัยเรายึดติดอยู่กับดุนยาเยอะอยู่กับเรื่องของดุนยาเนี่ยเราก็จะถดถอยในเรื่องของของา่างเกลรอแทนที่เราจะรีบละหมาดเราก็จะไม่ได้รีบละหมาดแล้วเราจะช้าเราจะไปยังเวลาบริสติยาบะลีดายลีดายลีดายลีดา,ดา,ดายิลล่ะ และก็จะทําให้เรานั้นชักช้าในการตอบรับในการเชิญเชิญชวนของเราสุบภานุวาตละพูดได้ง่ายคือในการทําความดีเนี่ยเราก็จะช้าหรือบางครั้งก็ทิ้งไปเลยเพราะว่าเราหมกมุ่นฝักใฝ่สังเกตอยู่ต้งหาว่าเราเนี่ยอยู่กับเรื่องของดุนยาอยู่กับโทรศัพท์อยู่กับละครเนี่ยมากชีวิตอยู่กับสิ่งนี้เราก็จะเห็นว่าเรื่องของดุญญนยาเราจะถดถอย จะละหมาดก็จะช้าละหมาดก็จะไม่มีก็จะขาดสมาธินั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยว่ามันอันตรายว่ากามาเช่นเดียวกันอันนาโูซาบิตุนวากิออนฟีอสดินแท้จริงแลวความฟุ่มเฟือยความหรูหราลินิสัยอันมาซึ่งนิสัยอันน่ารังเกียจเนี่ยมันเกิดขึ้นในเรื่องในรากของศาสนาคือในเรื่องหลักการศรัทธาเลยมันเข้ามาฝักใฝ่ในจิตใจเราให้ห่างจากอวโลก ความเยอเกินความอิคลาสเนี่ยมันก็จะหมดมันก็จะคลายมันจะไม่มั่นคงการตะวะกันมันก็จะไม่หนักแน่น f o inna huwa keun a y d o n fe shrae he wa f a r ออ e ซึ่งนี้มันก็จะเกิดขึ้นในหลักการหลักปฏิบัติหลักการศาสนาในเชิงปฏิบัติว a faraee และในสิ่งที่เป็นกิ่งก้านสาขาในเรื่องเล็กๆน้อยๆมันก็จะเข้ามาหมดเลยถ้าหากว่าเรา จุกจิกเราเยอะอยู่อย่างเยอะในเรื่องของรุ่นยาเนี่ยมันจะเข้ามาเต็มไปหมดเลยมันทําให้เรานั้นถดถอยในเรื่องของอรารมณใจเราเนั้นก็จะมุ่งใจเราก็จะโฟกัสใจเราเนั้นก็จ,จะแบ่งให้กับเรื่องของเนี่ยเรื่องเนี้เรื่องจุกจิกจะกินยังไงจะยังไงไม่ได้ดังใจเราก็จะไม่พอใจ้มถ้าเราได้ปรับใหม่ว่าโอ้ยมันยเยอะเยอะอยู่อย่างเยอะในเรื่องของดุญนยาเนี่ยแต่อยู่พอประมาณ ท่านอธิบายต่อฝากรรมมันมีกี่มากน้อยแล้วมานะอัตตารฟุมินอิบาดาตินที่การฟุ่มเฟือยความความรูหรานั้นมันห้ามมาปิดกั้นในการอิบาดาตารอสุบฮานุวาตาลากินจนเกียดค้านนอนมากจนเกินไปยุ่งมากจนเกินไปจนกระทั่งว่าไม่ ไม่สามารถที่จะอิบะดากอาลอหรือจะเป็นอิบะดากราลอจะละหมาดก็จะละหมาดเพียงแค่หยาบหยาบวกรรมและมันมีกี่มากน้อยแล้วเฝ้าะจะมินกุรบาเต็นที่ความหรูหราความเยอะเนี่ยความอยากเนี่ยมันทําให้หลุดไปมันทําให้หดหายไปในเรื่องที่ความใกล้ชิดกับเราสุบฮานุวาแต่ละทำให้เราไม่ได้ละหมาดไม่ได้ละหมาดสุนัต ไม่ได้สซอโก็ไม่ได้ทาทานไม่ได้แบ่งปันไม่ได้ต่อกับบิดามารดาเราก็จะสังเกตด,ดูว่าโอ้มันอยู่กับดุนยานี้เยอะว่างจํำจีมากน้อยแล้วมันมีมากเท่าไหร่ล่ะการ่าสบาบบันลิ่นวูกวัฟินฮาร์รามาที่ความเยอะหรือความหรูหราความฟุ่มเฟือยนะั้นมันเป็นเหตุทําให้เกิดสิ่งต้องห้าม ฝืนคำสั่งของเราสุบภานุวาตาละนั่นคือเรื่องที่มีความสําคัญที่บางครั้งดูมันเป็นเรื่องเล็กมันเป็นนิสัยเป็นปกติแต่ความจริงมันไม่ใช่มันเป็นภัยร้ายที่เข้ามามันทําให้เรานนั้นยึดชีวิตโฟกัสอยู่กับดุนยามันจะขโมยเวลาเราไปอยู่กับดุนยา ฝ่ายอินขึ้นใหม่ฝ่ายอินนัตตารฟะแท้จริงแนละความฟุ่มเฟือยความหรูหราวกาสราตุเอื้อฟะและความเยอะนกาสราความมากหรือความเยอะๆในความหรูหราความหมายใกล้เคียงคันคันนัตตารฟกับคำว่าเอื้ฟะเนี่ยความหรูหราความฟุ่มเฟือยเป็นแบบไหนละ่ะ ตัวซอยอย,อยูรและอินซานะชาบ,บิฮันบิน,บนอันนาม,มมันทําให้มนุษย์นั้นเปลี่ยนเป็นเหมือนกับปศุสัตว์อันนี้หนักมากเลยนะแกพูดได้หนักมากเลยว่าบางทีถ้าหากว่าเราอยู่ชีวิตเรามีเพียงแค่กินอยู่ความอริดอร่อยความสุขอยู่กับของที่มันฉาบการกินการนอนการแสวงหาความสุขชั่วคราวแบบนี้มันก็ไม่ต่างอะไรกับสัตว์ ดูไก่ไก่มันชีวิตดูไก่ดูแมวชีวิตมันก็ไม่ได้มีอะไรไม่ต้องทําอะไรมากมายมันไม่ต้องละหมาดมันไม่ต้องทําดีกับพ่อแม่มันไม่ต้องติดต่อกับเครือญาติมันมีชีวิตมันขอให้ได้กินให้ได้อยู่ได้สุขไปวันวันมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะมันกินมันก็กินไม่รู้จักอิ่มอัลลอฮฺลลซะลาฮฺฮมมุนซึ่งสรรพสัทต่างต่างๆเหล่านี้มันก็ไม่มีความมันไม่มีมันไม่ได้เครียดกับเรื่องใดเลย ทำม,มนความวิตกกังวลความเครียดสัตว์นั้นมันไม่ได้เครียดกับเรื่องอะไรเลยเรื่องอเลยอินลัต่มตอิลัตมัตตวฟิลอะครลิวัชชบนอกจากเครียดในเรื่องการหาความสุขก,การกินการด่มันทำมันไม่ได้มันก็จะร้องมันจะเครียดนั่นคือวิถีชีวิตถ้าหากว่าเรามีชีวิตอยู่เพียงแค่นี้มันก็จะไม่ต่างอะไรกับแมวกับไก่ มันทาให้เราต้องกลับมาคิดไตรตรองตัวเราว่าวันนี้เราพฤติกรรมแบบเนี้ยนิสัยแบบแย่ๆแ,แบบเนี้ยมันอยู่กับเราไหมถ้าอยู่กับเราพยายามขจัดออกไปเพราะมันจะทําเป็นนิสัยที่มันขัดขวางความสุขที่แท้จริงมันอาจจะสุขแป๊บหนึง่งแต่เสร็จแล้วมันจะนํามาซึ่งความทุกข์ระยะยาวเลยว่ากลาลิเช่นเดียวกันเลยยูรอฮิล,ลุอัลบาดานะ ความเยอะในเรื่องของดุนยาเนี่ยมันทําให้ร่างกายเรานั้นอ่อนอ่อนแออ่อนเพียสังเกตเห็นง่ายเลยอยู่กับเกมอยู่กับมือถืออยู่กับเฟซโซเชียลมีเดียที่มันเป็นเรื่องเรื่องเน่าเน่าเรื่องที่เป็นขยะมันทําให้ร่างกายเราอ่อนแออ่อนเพียนอนก็นอนไม่เคยหลับมันอยู่กับมันประสาทเสียมือร่างกายเรา นะอ่อนแอมันจะมีแต่สิ่งที่ไม่ดีวายูกัสซิโลฮูและมันทำให,ทำให,ทำให้ทำให้ร่างกายนั้นเกียดค้านไม่อยากทำอะไรวายูซัตติลลฮูอันนีต่ออ่ะและมันทำให้เขานั้นมีมความยากหนักในการต่ออ่ะกัสสุบาฮานนอาจ,จะ่าจะขึ้นมาละหมาดจะละหมาด จะทำความดีนะ่ยมันยากลําบากมากเลยถ้าหากว่าเราจะเราหมกมุ่นฝักใฝ่อยู่กับเรื่องนี้แล้วที่มันมัมนสำคัญยิ่งกว่าไปกว่านั้นนะวายุกิลุอัลกลเบฟีมูราดาจินนับซิมันทําให้หัวใจนั้นพะวงยุ่งกับพะวงยุ่งกับการตอบโจทย์ของจิตใจ เอะมันต่างไงเอลก้อนมุ่ก่อนอันนับสู้เนาะบางทีเราก็จะแปลมันเหมือนกันถ้าก้อนบนแปลว่าหัวใจหัวใจสีห้องเราเนะ่ยแต่อันนับแปลว่าจิตใจนะจิตใจที่มันมีอารมณ์ความรู้สึกเข้ามาเนะี่ยเพราะส่วนใหญ่แล้วนั่นคนเราตัดสินใจจะซื้อจะไม่ซื้อจะทําอะไรไม่ทําอะไรนะั้นส่นใหญ่เราใช้อารมณ์หรือเรียกว่าอันนับสู้นะจิตใจนั้นการที่หมกมุ่นฝกักใฝ่ยอยู่กับเรื่องของดุนยาตอบโจทย์อยู่กับดุนยาความสุขกับดุนยาเยอะ กับรุนยาเนี่ยมันทําให้จิตใจมันทําให้หัวใจนั้นตอบโจทย์คอยตามจิตใจมันก็จะทําตามสิ่งที่อยากอย่างเดียวเลยดังนั้น,น,นประเด็นสำคัญคืออย่าอยู่อย่างอย่าอยู่อย่างเยอะหรืออย่าอยู่อย่างอยากในเรื่องของดุญนยาพอประมาณกินใช้มีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิตเรามันจะช่วยให้เราหลุดจากกับดักนี้ไปได้ชีวิตเรานั้นก็คือไปอาชีวะเราไม่เค่เพียงแค่จบอยู่กับรุนยานี้นั้น กรอบแนวในการใช้ชุดของเราถ้าหากเรามีความมุ่งมั่นในสิ่งนี้แล้วคือใช้ดุจยาไปในอาเกลโจะเป็นโทรศัพท์จะเป็นอะไรก็ตามไปอาเกลนี่ที่เคยกลับมาว่าประเด็นว่าจะใช้ iPhone แล้วใช้ iPhone ยังไงไปอาเกลเนี่ยมันเป็นคําตอบว่าเออมันจะไปได้อาเกลโจริงหรือแต่ใครไปใช้ iPhone ไ,ไปอาเกลได้ก็อฮัมดุลิล้วแต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะตอบโจทย์นะกับกับสิ่งที่มสุสซนิฟคนแต่งหนังสือท่านกล่าวมาเนี่ยว่ามันจะทําให้เราฝกหลุดฝักไฟ อยู่กับดุนยานี้พอเยอะกับดุนยานี้มันทาให้หลุดในอาเกีร์และมันทําให้มักน้อยในอาเกีร์มันทําให้เรายึดกับเรื่องนี้ความรู้ราความฟุ่มเฟือยการตะกับบถการโอ้อวดมันจะเข้ามาแล้วมันเนียนเข้ามาแล้วนั่นคือประเด็นที่มีความสําคัญที่เรานั้นต้องใส่ใจขึ้นมาว่าอินดามาในขณะที่อักอบาลัตอัุนยาละ صحابه في أحد ا ุ ف ا ر و ق ومر بن ا ل خ ط ا ในขณะที่ดุนยานั้นเข้ามาหาบรรดาซาบะในยุคในสมัยของท่านอุมมัดเบลคาตอบเป็นยุคที่มุสลิมนั้นพิชิตอาณาจักรต่างๆได้อาณาจักรโรมันอนาณาจักรเปอร์เซียซึ่งมีความมั่งคัง่งมุสลิมนั้นสามารถที่จะกราบได้ใบตุนมั้นในกองคลงังนั้นมีเป็นเพชรนินจินดามีมีแต่ความแต่ไม่แต่ความร่ำรวยในยุคของท่านอุมมัดเบลคาตอบในขณะนั้นนั่นคืออักบัลัดดุนยาเนี่ย ความร่ำรวยความความสวยงามความการพิชิตเกียรติเข้ามาในยุคข,ของท่านมาร์วัลคาตอฟท่านทำอย่างวากาซอรออัลมาแล้วก็ทรัพ์มีมากเพชรนินจินดาในท้นองบะครั้งเยอะแยะหมดเลยวาซาดัชอสบาบุอัลฟาฮียะและเหตุปัจจัยความรูหลานั้นมันเพิ่มขึ้นทอมัสททำยังไงล่ะฮัดดลลอัลฟารรกอัลอิคติุซา ฟิลไอชท่านบคตอบด้วยกระตุน้นให้อิกธิอดให้มีความจำกัดฟิลไอชืในการใช้ชีวิตคืออย่าไปฟุ่มเฟอ้ออย่าไปหรูหราในการใช้ชีวิตโดยท่านจะเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตมีโูษมาหาท่าน ทูตมาหาท่านก็คิดว่าคงอยู่ในพระราชวังปูพรมนั่งอยู่บนบัลลังก์ทองแต่ไม่ใช่่านมะเปรยเขาตอบด้านกลับอยู่ในสวนนอนอยู่ในสวนนั่นคือวิธีชีวิตของของมุสลิมแต่พูดแบบนี้มันไม่ได้หมายความว่าชีวิตเรานั้นต้องอยู่ลําบากแบบนั้นไม่ใช่พอประมาณคําว่าพอประมาณได้แต่ละคนคนมีเงินเยอะเขาก็พอประมาณสำหรับเขาเขาอ,อาจจะมีบ้านช่องใหญ่โตก็ไม่ใช่ไม่ใช,ไใชไ่ไม่ใช่ประเด็นสําคัญไม่บาป แต่จะบาปก็ต่อเมื่อว่าที่ฝักไฟหมกมุ่นอยู่กับสิ่งนั้นเยอะอ,อยู่กับเรื่องนั้นจุกจิกอยู่กับเรื่องนั้นตะกับดอยู่กับเรื่องนั้นแต่จนกทั่งเ of ลืมลืมในดุนยายืมมีความบกพร่องในดุนยานั่นแหละคือประเด็นสําคัญถ้าหากว่าเราอยู่กับดุนยาและบกพร่องในอาเกลระอนนั่นคือประเด็นบาปเข้ามาแล้วแต่ถ้าหากว่าเราอยู่กับดุนยาแต่ทำมาหากินในดุนยานี้หาเงินให้ได้เยอะเพื่อที่ไปอาเกลระอน เพื่อสร้างอารอบแบบนี้ศาส,สนาส่งเสริมนั่นคือกฎหลักการแนวในการใช้ชีวิตของเราที่ว่ากาซาลิกาจะอันนาคุมอุมมะาเจาวะสอตอเราได้ให้พวกท่านนั้นเป็นอุมมะาประชาชาติทางสายกลางไม่ใช่รุดกอบมันไม่ใช่หมายความว่าอยู่แบบมีเงินมีทองแล้วอยู่แบบแร้นแค้นไม่ใช่แบบนั้นพอประมาณพอเพียงแต่หลักสาคัญคืออย่าเยอะอันนั้นทมัสเุลคาตอบได้ได้ทําให้เราดู ในขณะที่มุสลิมนั้นมีความพร้อมบรรดามุสลิมนายุคของซาฮบะนายุคนั้นตาเบอิซตาเบอินสลับนายุคนั้นนั้นมีความมีความมั่งคัง่งมีความร,ำร่ำรวยทั้งหมดเป็นข้อตอบนั้นกลับกบระตุ้นว่าให้ใช้ชีวิตแบบสมทะจำกัดมีความพอดีทำไมละ่ะเลอัลลัยยุฟนาอันนาซุบิบิตรฟบิตรฟฟุฮีเพื่อไม่ให้ผู้คนนั้นเสียหาย ยังมีความวิบัติเรี่อกับความรู้ราตัวความรู้ราความฟุ้เฟยนี่มันทําให้เราเกิดความวิบัติห่างจากอัลลอฮ์เพราะถ้ายุดกับดุนยาแล้วมันจะริมในอาคกิรอ์เสียหายจากไหนละอันิสซาดออัลฮะกอีกเยะอันนี้เพราะความรู้ราความฟุ้เฟยนั้นจะมาทําลายความผาสุกที่แท้จริงอันนี้ความสุขที่แท้จริงของเรานั่นคือความสุขที่เราไบาร์ไดกับอัลลอฮ์ความสุขที่เราเดินทางไปสู่อัลลอฮ์ แล้วก็จะเจอความสุขที่ยิ่งใหญ่ในขณะที่เราเดินทางจากดุนยาไปอาเกียร์เราเราก็มีความสุขของเราแม้ว่าเราจะไม่มีความพร้อมแม้ว่าเราจะไม่มีเหมือนคนอื่น <c oughs> แต่ถ้าเรา <c oughs> เรามีอัลลอฮ์อยู่บนเส้นทางหลักการศาสนาของเราสุบฮานุวตาแล้วความกา่อนอาความพอเพียงความพอใจที่มีอยู่มันจะทําให้เราได้เจอความสุขกรณนจะพูดว่าบางทีเราเข้าใจผิดผิดว่าความสุขเราไปเจอเราไปเอาในสวรรค์อย่างเดียวไม่ใช่ ท่านอ ah นะิบนุตัยมียาเนี่ยพูดชัดเจนเลยใครที่ไม่เจอความสุขในดุนยาก็จะได้เจอความสุขในอาเราะร์อเลยก็อย่าหวังว่าจะได้ความสุขในอาเราะร์เลยอิสลามสอนในหลักการทั้งหมดเราเ <c oughs> ส้นทางที่เราเดินไปสู่อาเกาะร์ในบางครั้งโดยเปลือกของเรื่องดูมีความแจ้งลําบากจะต้องถือสินอดจะต้องเข่งคัดจะต้องระวังตัวจะกินจะอยู่แบบลําบากแต่ในความเป็นจริงในเส้นทางนี้กลับการมปความสุข ความสุขที่จิตใจของเรานั้นตอบโจทย์ไปอัลลอฮ์เนี่ยตอบโจทย์เราตอบรับคาตอบรับอัลลอฮ์เราตอบโจทย์ว่าเราขอบคุณอัลลอฮ์เราตอบโจทย์ว่าเราตกรูกับอลอฮ์สุบฮานุวาจาลาที่มีอยู่ชื่อรามีคุณค่าเราอยากจะตื่นมาเพื่อได้ละหมาดได้ตกรุกับอัลลอฮ์ได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ได้ริกรู้อัลลอฮ์ได้ทําความดีกับอัลลอฮ์สุฮานุวาจาราตอบโจทย์เพื่ออัลลอฮ์เห็นไหมว่าโอ้มันต่างกันต่างกันกับกับภาพที่ออกมาว่ามุสลิมมีความ อยู่แบบลำบากในชีวิตยอยู่ความลำบากแต่ในความจริงมันไม่ใช่ดังนั้นเราสามารถที่จะเดินไปสู่อังคารอบแบบมีความสุขสุขกว่าคนทั่วๆไปโดยซ้าไปถ้าหากว่าเราอยู่ในกรอบหลักการศาสนาของเราแท้จริงก็คือ,อยาเยอะอยาอยู่อย่างเยอะก็แค่นี้หลักการง่ายๆยาอยู่อย่างเยอะหรืออย่าอยู่อย่างอยากในเรื่องของดุนยานี้แต่อยู่แบบมีความพอเพียงอยู่พอประมาณ นั่นแปลว่าลึกเตอรซอสแปลพอประมาณเลยนะอ่านั่นสําคัญเลยนะเพราะว่าเรียอัลลอฮ์ทำไมอุมาเบลข้าตอ้อมถ้าอุมาเบลข้าตอบจึงพยายามเตือนกระตุ้นว่าให้อยู่แบบพอประมาณเนี่ยลึกเตอร์ซอสอยู่แบบพอประมาณในชีวิตเนี่ยเรียอัลลอฮ์ยุฟนันนัสบิตรับฟ,ฟุฮิอันิสาเดออัลฮะกีกียาเพื่อไม่ให้ผู้คนนั้นเพื่อไม่ให้ผู้คนนั้นได้รับความวิบัติในเรื่อง ในความความสุขที่แท้จริงความสุขอะไรกียะือความสุขที่เป็นแก่นของความสุขไม่ใช่เป็นความสุขที่ฉาบแต่เป็นความสุขที่อยู่ข้างในความสุขแบบละมุนความสุขแบบละเอียดความสุขที่เรียกว่าฮาลาวะต้นอีมานนั่นแหละความสุขที่เป็นความหอมความหอมหวานของอีมานถ้าหากว่าดุนยานี่เข้าไปเยอะกับเรื่องของดุนยานี่เข้าไปมันจะทําให้ฮาลาวะต้นอีมานความผาสุกในความผาสุขความสุขกับการอีมาน มันจะเจือจางลงไปมันจะจืดไปมันจะไม่สุก<ป>วาลีอัลลา์สองและเพื่อไม่ให้ทุสกิลุหุมมาลาซาทุดดุญญาเพื่อไม่ให้ความสุขในดุนยาความอร่อยอร่อยความเพลิดเพลินในดุนยานี้ทําให้ความมีความยากลําบากอน,นุตโตอ,อาจจากการตตอกากรลสุบฮานิวาตาถ้าเราเยอะกินเยอะกินเยอะนอนเยอะมันจะเกิดความเกลียดค้าน ถ้าอยู่กับเกมอยู่กับโทรศัพท์เยอะมันก็เนี่ยก็จะเห็นภาพชัดๆในตัวเรานั่นคือความหมายคืออย่าอย่าอยู่แบบอยากอยากที่จะเสพอย่ากจะมีความสุขกับเรื่องของรุญญ่นยาแต่ให้เรานั้นมีความกระหายไปอ่านเจอร์ถ้าอยู่กับโทรศัพท์ก็ใช้โทรศัพท์ดูท่องกุรอานดูหลักการดูเรื่องเราที่เป็นไปอ่านเจอร์ได้อ่นั่นคือเรื่องที่มีความสําคัญ วัน jihad ฟ e a r s t a b i l i และเพื่อไม่ให้เยอะการเยอะในดุนยานี้มาทําให้ผู้นั้นละทิ้งการจิ h a d การแสสลบไปในหนทางของเราสุภะนิวาตาละนั่นถือท่านมองขาดว่าถ้าหาว่าเราหมกมุ่นฝักใฝ่เยอะอยู่กับเรื่องของดุนยาเราก็จะน้อยในเรื่องของอังคเชรอและพอเราเยอะกับเรื่องของดุนยาอยู่แบบอยากรีบอ,อยู่แบบเยอะแล้วมันทําให้ทําให้เรานั้น หาจากความสุขที่แท้จริงเขียเส้นใต้นะสาอาดะอัลฮะกีกียาความสุขที่แท้จริงแต่ความสุขที่อยู่กับอัลลอฮ์ได้ริกุลอู์ได้ตอบโจทย์อัลลอฮฺ سبحانه นุวาแต่ลราได้ฮลานั่นคือฮลาวะตุนีมานความสุขที่ในอัลลอฮฺ سبحانه นุสงัดว่ามันอามิลซอลลฮัมมินเจกเรนเอาอุนซาวะวะมุบเมนุนฟะเลนุฮียานุฮายะตันตอยิบะผู้ใดก็ตามที่อีมาที่อามันได้ทํา ความดีโดยที่เกิดขึ้นจากการอีมานไม่ว่าจะยญิงหรือชายก็ตามอาลัลลอฮ์สัญญาวา่าอัลลอฮ์จะให้ชีวิตก็มีความสุขอลัลลอไม่ได้บอกว่าใครมีเงินเยอะใครมีเกียรติเยอะใครมีความพร้อมเยอะไม่เพราะความเยอะในดุนยานี้มันทําให้มันทําให้ออกห่างในอัลกิรอทำให้ออกหาอ่งา,หออกหางจากความสุขที่แท้จริงมันอาจจะเป็นความสุขแต่ความสุขชั่วครู่ชั่วยามเป็นความสุขที่ฉาบมันไม่ใช่เป็นความสุขที่เกิดจากเนื้อในของตัวตนเรา อิสามบอกความสุขทแท้จริงก็ต้องเป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากโลกภายในเราจิตใจเราตั้งหักล่ะพอเรามีความสุขทําไมบรรนดาซารา,าบะในยุคข,ของท่านในยุคคนที่อยู่ก็ท่านรลลอซูลาลฮ์ซลาุอะลังชั้นลมโลกภายนอกมีแต่ปัญหามีแต่อุปสรรคความเป็นความตายการทุกข์ทรมานการได้รับการเยะเย้ยดูถูกเหยียดหยามจะกินจะนอนจะอยู่ยังไงมีความลําบากแต่โลกภายในของท่านกลับมีความสุข ดุลยาไม่สามารถที่ทำไม่สามารถที่จะมาขัดขวางไม่ให้บรรดาสาวบ้านมีความสุขได้เลยเพราะใจเขานั้นอยู่กับอยู่กับสิ่งที่ไม่มีความสุขอยู่แล้วอยู่กับอัลลอฮ์อยู่กับอิบาดาห์กับอัลลอฮ์อยู่กับตะกรุบกับอัลลอฮ์ سبحانه แวะต็อยู่กับตับโจดกับอัลลอฮ์ سبحانه แวะต็อะมีทิศทางมีเป้าหมายที่ชัดเจนมีกรอบในการใช้ชีวิตที่ชัดเจนทําให้เขามีความสุขนั่นคืออาซาดะอัลฮักกีกี่ยความสุขแท้จริงนี่ไปกันนั้นความสุขแท้จริงอันนี้ยังทําให้เขาได้พบความสุขที่เป็นนิร ที่ไม่อาจที่จะประเมินได้ทิตตามไม่เคยเห็นหูไม่เคยได้ฟังและจิตใจนั้นไม่เคยได้จินตนาการว่ามันจะสุขระดับนี้นั่นคือความสุขในอ่าเกอะอนั้นขอพระสุบภารุตระได้ให้เรานั้นมีชีวิตที่พอประมาณอย่าอยู่อย่างเยอะอย่าอยู่อย่างอยากแลแค่นี้มันจะทําให้เรานั้นได้พบกับความสุขที่แท้จริงบริสุทธิลล์บริสุิ